สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฬาทัพทิมศรีค่ะ คนที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปรมาภรณ์ ไมตรีสิทธิกรค่ะ
คนที่สามค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุมาริกา แก้วสุวสิงห์ค่ะ
และคนที่สี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งนภาสนองวงศ์ค่ะ
คนที่ห้าค่ะ
สวัสดีครับผมนายศักดิ์สิทธิ์แก้วบรรจงครับ
หนึ่งสองสาม เมื่อข้าวทุกข้าวคำจงสู่จำเป็นอาจินเมื่อผู้ที่สู้กินจึงก็เกิดมาเป็นคนข้าวนี้นำมีรสให้ชนชิมทุกชั้นชน เบื้องหลังที่ทุกคนและคมคืนจนเขียวข้าว จากแรงมาเป็นลวงระยะทางนั้นเหยียดยาว จากรวงเป็นเม็ดข้าวล้วนทุกอย่างลำเค็นเค็นเมื่อหยดสักกี่ยาทุกหยดยาล้วนยากเย็น ผู้โคที่เส้นเอ็นจึงแปรรวมมาเพื่อกิน น้ำเหนือที่เหลือแรงและน้ำแรงอันหลังดินสายเลือดกูทั้งสิ้นที่สู้รบกับสักวัน
หนึ่งสอง ขอบคุณค่ะ